สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาชมสวนเมลอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงเรือนนะ บริเวณโรงเรือน อันนี้ก็จะเป็นโรงเรือนปลูกเมลอนนะครับ ก็ช่วยควบคุมเรื่องอากาศและก็แมลงนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นแผงควบคุมนะครับ ก็จะมีอันดับแรกคือวาล์วนะ เป็นวาล์วน้ำที่หนึ่ง อันนี้เป็นตัวน้ำหยดนะครับ พ่นเป็นหมอก พัดลมนะครับ แล้วก็ปรับปุ๋ย ตัวนี้เราสามารถสั่งจ่ายผ่านแอปได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่องสัญญาณนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในโรงเรือนกันดีกว่านะครับ ก่อนเข้านะครับ ต้องมีการล้างเท้าก่อนนะครับ ล้างรองเท้านะ เพื่อป้องกันเชื้อรานะ บางทีเราเหยียบอะไรมานี่เราไม่รู้นะ เข้ามาเลย อันนี้ก็เป็นโรงตัวอย่าง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าผลเมลอนเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ อันนี้ก็อายุประมาณ 1 เดือนนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ได้มีการผสมเกสรนะครับ ตัวผู้เข้าไปนะครับ ที่ตัวดอกนะครับ ก็จะออกผลเรื่อยๆนะครับ การผูกนะครับ ก็จะใช้เชือกแบบนี้นะครับ ในการผูกห้อยลงมานะครับ เราต้องพันเป็นเกลียวนะครับ ลักษณะพันนะครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์อยู่นะครับ ส่วนนี้สำหรับโรงเรือนนี้นะครับ ปลูกเมลอนนะครับ การปลูกในโรงเรือนก็ข้อดีนะครับ เรื่องแมลงนะครับ จะไม่มีแมลงเข้ามารบกวน แล้วก็ควบคุมนำอุณหภูมิในโรงเรือนได้นะครับ ก็จะเห็นนะครับ ถ้าอันไหนนะครับ ออกสองหน่วย เราก็จะเด็ดออกหนึ่งนะครับ ต้นหนึ่งนะครับ เราจะไว้แค่ 3 ถึง 4 ลูกเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้ราคาเมลอนก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ บอกว่าอร่อยมากนะ หวาน ตัวนี้ดูกันทั่วๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ หนึ่งแถวปลูกได้กี่ต้นนะครับ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40 42 44 46 48 50 52 54 56 58 60 62 64 66 68 70 72 74 76 78 80 82 84 นะ 84 กระถางหรือว่า 84 ต้นนั่นเองนะครับ ลักษณะเราก็จะปลูกเป็นตัวครู่นะครับ แล้วก็วางท่อน้ำนะครับ เราก็จะให้สั่งจ่ายน้ำนะครับ ตัวนี้ สำหรับตัวควบคุมน้ำนะครับ จะเป็นปั๊มอยู่ด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ ถังเขียวๆ ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้อากาศเข้าได้นะครับ ถ่ายเท เห็นไหมครับ ลมกดได้นะครับ อันนี้จะเป็นตะแกรงนะครับ ตะแกรงนะครับ เป็นตะแกรงลวดนะครับ ไม่ใช่ตะแกรงผ้านะ ตะแกรงลวดพิเศษนะครับ สำหรับโรงเรือนนะครับ บอกได้เลยว่าผลผลิตออกมานี่ หอมหวานแน่นอนนะครับ อีกประมาณ 2 เดือนนะครับ หรือเดือนครึ่งนี่ก็จะได้เก็บผลผลิตในชุดแรกกันแล้วนะครับ ชุดที่เติบโตอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเก็บเรื่อยๆนะครับ ประมาณ 3 รุ่นนะครับ ตรงนี้ครับ อันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้